สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแรนดอมกันนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่ในใจแล้วคิดไม่ตกหาทางออกไม่ได้นะคะ เราจะมา pick a card กันว่าปัญหาที่พบเจออยู่นี้จะแก้ไขได้หรือไม่นะคะ กองที่ 1 สังใหญ่ กองที่ 2 สังขนาดกลาง และกองที่ 3 สังขนาดจิ๋วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ นึกถึงปัญหาที่คุณประสบพบเจออยู่ แล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยมาดลจิตดลใจให้คุณได้พบกับทางออกของปัญหาจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะกัน กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ 10 วินาที ตัดสินใจเลือกกอง 1 กองค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาที่กองที่ 1 ก่อนนะคะ ใครที่เลือกกองที่ 1 ปัญหาของคุณจะคลี่คลายไปได้อย่างไร เรามาดูกัน ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ชี้แนะชี้นำนะคะ ขอพลังงานจากเบื้องบนได้มา ชี้ทางสว่าง หาทางออก แจ้งทางออกของปัญหาให้กับผู้ที่เลือกกองที่ 1 ไม่ว่าเขาจะประสบพบเจอกับปัญหาใดนะคะ ปัญหาการเงินการงาน ปัญหาความรัก หรือปัญหาใดๆก็ตามที่เขาประสบพบเจออยู่ ขอเบื้องบนได้โปรดประทานพร บอกถึง หนทางที่จะออกจากปัญหา บอกถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จะแก้ไขได้อย่างไร King of Cups, Nine of Cups, Nine of Swords, Ten of Swords เอาละค่ะ ปัญหาที่คุณประสบพบเจออยู่นี้เนาะ เป็นปัญหาที่มาจากคนที่เข้ามาป่วนทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความทุกข์ มีความเศร้า มีปัญหา ทำให้คุณจะต้องเจ็บกายเจ็บใจ ซึ่งเขาเป็นคนที่เจ้าชู้ เขาเป็นคนพูดดี แต่เขาทำให้คุณผิดหวัง เป็นตัวปัญหาของคุณนะคะ นี่คือสถานการณ์ของปัญหา ขอไพ่ได้ช่วยทำนายชี้ทางออกของปัญหาหน่อยค่ะ Six of Wands, Temperance, The Empress, Three of Cups ค่ะ ปัญหานี้นะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน เพียงแค่คุณ จะต้องมีความเข้มแข็ง คุณจะต้องมีความอดทนกับปัญหาที่เกิดขึ้น คุณจะต้อง รู้สึกว่าคุณอยู่เหนือพวกเขา คุณยิ่งใหญ่กว่าพวกเขา ดังนั้นคุณจะไม่ไหวตามสิ่งที่เขา พยายามที่จะ กระทบมาให้กับคุณ คุณเป็นดุจดัง จักรพรรดินีที่อยู่บนบัลลังก์ต้องมีความเข้มแข็ง มีความมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดหรือสิ่งยุแยงต่างๆ คุณจะต้องไม่สะทกสะท้านนะคะ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ปัญหานี้มันจะไม่อยู่อย่างนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยคุณ จะมีคนเก่งคนแกร่งเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของปัญหานี้นะคะ แล้วปัญหานี้มันจะลงเอยด้วย Happy Ending นะคะ คงจะต้องมีการพูดคุยเจรจากัน มีการวางเงื่อนไขกันนะคะ ปัญหานี้เกิดขึ้นกับคนและคนนะคะ ก็จะต้องมีการเจรจาสื่อสารพูดคุยกัน ผลประโยชน์อาจจะไม่ลงตัว จะต้องมีการสื่อสารนะคะ จะต้องมีการพูดคุยกัน แล้วในเมื่อผลประโยชน์ลงตัวปุ๊บนะคะ การเฉลิมฉลองก็จะเกิดขึ้นมา ดังนั้นไม่ว่าปัญหาคุณจะเกิดขึ้นมาด้วยอะไรก็ตามนะคะ จะต้องมีการเจรจาสื่อสารพูดคุยกันตกลงกันนะคะ คุณต้องลดอีโก้ลงนะ เพราะอีโก้ของคุณเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหา มันทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ การที่คุณเนี่ย ถือตัวตนมากจนเกินไป มันเลยทำให้เกิดความขัดแย้ง เกิดปัญหาขึ้นมา เพราะว่าคนน่ะ ในเมื่อเขาเป็นคนแบบเนี้ย เขาเป็นคนแบบ สวนเสเฮฮา เป็นคนสดใสร่าเริง แล้วพอคุณไปเหวี่ยงไปวีน และมีความอีโก้ใส่เขาเนี่ย เขาก็ย่อมจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่กระโถนที่คุณจะมา ขว้างสิ่งปฏิกูล ขว้างอารมณ์บูดใส่เขา ดังนั้นคุณจะต้องลดอีโก้ของตัวเอง เก็บคำพูด เก็บงำไว้บ้างนะคะ อะไรที่ควรพูดก็พูด อะไรไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด อะไรที่ทำไปแล้วมันจะไปกระทบคนอื่น ทำให้เขาเสียความรู้สึก ทำให้เขาโกรธ ทำให้เขาเสียใจ เก็บเอาไว้ นำแต่สิ่งดีๆออกมา พูดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไป สถานการณ์มันจะดีขึ้น สถานการณ์มันจะไม่อยู่แย่ๆแบบนี้ ปัญหาจะต้องเปลี่ยนไป ปัญหาจะต้องมีทางออกนะคะ เอาละค่ะ ก็เราจะไปกันที่กองที่2เลยนะคะ ก็ถือได้ว่ากองที่1ต้องใช้การปรับ ตัวปรับนิสัยแล้วก็เจรจากันนะคะ ต่อไปเราจะมากองที่2นะคะ กองนี้ท่านที่เลือกกองนี้นะคะ ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขด้วยวิธีการใด ขอคำแนะนำชี้แนะจากพลังงานไพ่ทาโร่ พลังงานจากเบื้องบนช่วยชี้แนะบอกถึงทางออกของปัญหาด้วยนะคะ ท่านไหนที่ชมอยู่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามนะคะ กดติดตามช่องของครูเอด้วยนะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ 49,000 กว่าท่านละนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ มาสนับสนุน ช่องนายทารอตพยากรณ์ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ ที่ให้ครูเอได้ทำคลิปออกมานะคะ เพื่อที่จะมา สื่อพลังงานบวกให้กำลังใจกับทุกๆคน ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาชมนะคะเอาละค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ ปัญหาของคุณค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาแบบ แปลกออกไปฉีกแนวเลยนะคะ ก็คือเป็นปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของโลกียะ เกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ใจ นะคะ ปัญหาที่ มันแบบขาดความรับผิดชอบ มันไม่จริงจัง ถ้าเป็นความรักนะ เป็นความรักแบบเด็กๆ เป็นความรักแบบโลภโลภโลกโลกนะคะ ไม่จริงใจ แล้วก็ เหมือนกับแบบว่า จะเทจะทิ้งกันน่ะ แล้วก็ไปหาโอกาสใหม่นะคะ ดังนั้นน่ะคุณเป็นผู้ถูกกระทำโดยไม่ยุติธรรมเลยในปัญหานี้นะคะ ขอพลังงานของไพ่ได้ช่วยบอกหน่อยค่ะ ว่าจะออกจากปัญหานี้ยังไง จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้แจ้ง ข่าวด้วย โอ้มีทางออกจากปัญหาแน่นอนค่ะ 1. ต้องอาศัยความอดทนนะคะ อดทนหน่อย ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ มันไม่ได้แก้แบบ ปุบปับพรุ่งนี้เสร็จนะ มันจะต้องอาศัยความอดทนนะคะ อยู่กับปัญหาไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยคุณจะมีคนเข้ามาช่วย มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยนะคะ ดวงชะตาของคุณจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ ดังนั้นปัญหาที่คุณเจออยู่เนี่ย ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วย เข้ามาเคลียร์นะคะ เข้ามาไกล่เกลี่ย นะคะซึ่งผู้ใหญ่ที่เขาเข้ามาเนี่ย นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีคุณธรรมสูงมากนะคะเขาทนดูไม่ได้อะอยู่ไม่ได้เลยที่จะเห็นคุณจะต้องเผชิญกับการโกหกหลอกลวงนะคะการที่คุณเนี่ยถูกทำเป็นของเล่นทำให้คุณแบบโดนปั่นหัวขนาดนี้นะคะเขาทนไม่ได้เขาจะต้องเข้ามาค่ะเข้ามาช่วยคุณนะคะเข้ามาไกล่เกลี่ยเข้ามาเคลียร์ให้กับคุณเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงมากนะคะเขาเป็นคนที่มีอำนาจด้วยนะคะดังนั้นน่ะไม่ต้องกลัวอดทนค่ะอดทนอดกลั้นนะคะแล้วต้องหาที่พึ่งเนาะถ้าคุณ อยู่คนเดียวแล้วคุณไม่ยอมที่จะเปิดประตูออกมารับการช่วยเหลือจากคนอื่นคุณก็จะจมอยู่ปัญหากับปัญหาแบบนั้นคุณต้องปรึกษาบอกให้กับโลกได้รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ไปปรึกษาผู้ที่มีคุณธรรมนะคะแล้วเขาจะช่วยคุณได้ปัญหานี้จะต้องคลี่คลายได้นะคะด้วยคนอื่นเข้ามาช่วยนะ ปัญหานี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ แน่นอนค่ะ ผู้หยั่งรู้ดินฟ้า The Magician <coughs> ขออภัยค่ะ มันจะ หลุดออกจากปัญหาแบบมหัศจรรย์ The Magician ความมหัศจรรย์ คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณน่ะกำลังจะหมดละกำลังจะหมดจากทุกข์จากปัญหาละเซนส์ของคุณจะบอกคุณค่ะ บางครั้งคุณอาจจะต้องใช้สัมผัสที่6ของตัวเองใช้สัญชาตญาณของตัวเองในการที่จะ คลี่คลายปัญหาแน่นอนต้องมีคนช่วยอยู่แล้วแต่จากนั้น step ต่อไปคุณจะทำยังไงต่อไปนะคะ ปัญหามีทางออก นะคะสุดท้ายแล้วหลังจากที่คุณเนี่ยได้ทุ่มเทนะคะที่จะแก้ไขปัญหาคุณสนใจคุณให้ความร่วมมือคุณทุ่มเทนะคะ บางครั้งคุณยอมเจ็บตัวคุณยอมเจ็บปวดเพื่อที่จะจบปัญหานะคะแล้วจากนั้นเนี่ยคุณพยายามคุณไม่ลดละที่จะแก้ไขปัญหาอย่าปล่อยปัญหาทิ้งไว้นะปัญหาเนี้ยนะคะแล้วคุณจะพบกับทางออกแล้วที่สุดปัญหาก็จะจบลง เอาละสรุปคือปัญหาของคุณแก้ไขได้โดยการที่คุณต้องมีความอดทนมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ช่วยเหลือมีผู้รู้มีคนที่มีคุณธรรมสูงมาช่วยเหลือจากนั้นคุณจะต้องเทใจทุ่มเทนะคะสัมผัสให้ได้ถึงปัญหาโฟกัสนะคะที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะแล้วคุณทุ่มเทนะคะในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มกำลังแล้วปัญหาจะหมดไปค่ะ เอาละค่ะต่อไปเราจะมาที่กองที่3บ้างปัญหาที่คุณเจออยู่นี้ จะออกยังไง กองที่3ผู้ที่เลือกน้องเชลนะคะน้องหอยสังเล็ก กองที่3ขอพลังงานเบื้องบนนะคะได้มา ชี้แจงได้มาแจ้งแถลงไข ว่าปัญหาที่เจออยู่นี้สำหรับคนที่เลือกกองที่3ควรจะแก้ไขยังไง ปัญหานี้จะแก้ไขยังไงจะออกจากปัญหาได้อย่างไร ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ต้องคิดไว้เลยว่าทุกปัญหามีทางออกไม่มีปัญหาไหนไม่มีทางออก จะต้องมีความหวังค่ะ ปัญหานี้คุณจะต้องสตรองมากๆคุณจะต้องมีความเก่งกาจคุณจะต้องสตรองนะคะแล้วคุณจะออกจากปัญหาได้แม้ว่ามันจะมีความวุ่นวายเหนื่อยยากหน่อยแต่คุณ จะพบกับความหวังและ ความมุ่งมั่นที่จะออกจากปัญหาถึงแม้ว่าการขัดแย้งนั้นมันจะเป็นการขัดแย้งที่ ดูแล้วปัญหาของคุณไม่หนักเท่าไหร่นะไม่หนักเท่ากองที่2นะคะ แต่ปัญหาเนี้ยมันก็จะต้องสตรองอะดูแล้วเหมือนคุณจะต้องแบบแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนในการที่จะแก้ไขปัญหา เมื่อกี้กองที่2บอกว่าให้พึ่งผู้หลักผู้ใหญ่แต่กองที่3บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ จริงๆด้วย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะดังนั้นอย่าทำอะไรที่ผิดโดยเฉพาะผิดคุณธรรมผิดศีลธรรมอย่าทำอะไรแบบนั้นเพราะมันจะสร้างความวุ่นวายให้กับคุณปัญหาจะไม่จบดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะและจะต้องเป็นคนดีด้วยคิดดีทำดีพูดดีจะต้องเป็นคนดีไม่ทำอะไรที่ผิดศีลธรรมแล้วไม่ก้องข้องเกี่ยวกับพวกอบายมุขนะคะพวกอะไรที่มันเป็นแบบด้านมืดต้องไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้จะมาบั่นทอนพลังงานแห่งชัยชนะของคุณออกไปนะคะทำให้คุณเนี่ยอ่อนแอทำให้คุณแก้ปัญหาไม่ได้ทำให้คุณวีคนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนดีนั่นแหละแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณไม่ได้มีสิ่งส่งเสริมดวงชะตานะคะที่จะเข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาได้เลยนะคะดังนั้นคุณต้องใช้ดวงของตัวเองเพียวๆเลยต้องใช้ความสามารถความฉลาดความเก่งความกล้าความแกร่งของคุณเพียวๆเลยในการแก้ไขปัญหาคุณจะต้องเป็นคนดีเพื่อเป็นเกราะคุ้มกันนะคะเกราะแก้วคุ้มภัยให้กับคุณนะคะแล้วจากนั้นคุณจะเอาชนะปัญหาได้ถ้าคุณเป็น The Winner คุณเอาชนะปัญหาที่เกิดขึ้นได้ด้วยความดีของคุณเองความสตรองของคุณเองแล้วนะคะคุณจะเป็นดั่ง ราชินีที่อยู่บนบัลลังก์คือไม่มีใครทำอะไรคุณได้อีกแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยคุณจะอยู่สุขสบาย ไม่มีใครกล้าแหย่มกับคุณอีกต่อไปนะคะ ปัญหานั้นน่ะมันจะอาจจะเป็นปัญหาแบบมากวนใจคุณน่ะ มาลองของกับคุณน่ะนะคะ มาแบบว่าอยากจะมาท้าทายคุณน่ะนะคะ แต่พอคุณแก้ไขได้ คุณแบบแสดงออกถึงความเก่งความเจ๋งของคุณ ความแน่ของคุณไปแล้วนะคะ แล้วเนื้อในแท้ๆคุณก็เป็นคนดีด้วยนะคะ คุณไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีเลยเนี่ยนะคะ คุณก็จะกลายเป็นราชินีที่อยู่บนบัลลังก์ที่ไม่มีใครกล้าทำอะไรคุณอีก ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ ดูพลังงานของไพ่แล้วอะปัญหาของกอง3นะคะ จะชิลที่สุดเลยนะคะเอาโห ไพ่พลังงานโล่งมากอะคุณเป็นคนที่มีบุญมากเลยนะ คุณเป็นคนที่ดวงดีมาก มีบุญมาก ปัญหาที่เข้ามาเป็นปัญหาแบบไม่ใหญ่อะเป็นปัญหาจิ๊บจิ๊บ แค่คุณเป็นคนเก่ง แค่คุณเป็นคนดี ทุกปัญหาจบละ จบหมดเลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างศิโรราบกับคุณหมดเลยนะคะ ทุกคนจะมาศิโรราบกับคุณนะคะ ได้ทั้งไพ่ The Empress และไพ่ The Strength ทับความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญอดทน แล้วก็ความยิ่งใหญ่ เอาละค่ะ ก็จบละนะคะสำหรับการทำนายนะคะ Pick a Card นะคะ ทำนายการ ออกจากปัญหานะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ได้พบกับแสงสว่าง ได้พบกับทางออกจากปัญหานะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยพลัง ขอให้ทุกคนคิดดีทำดีพูดดี ใช้ความดีเป็นเกราะแก้ว คุ้มภัยกำบังตัวคุณจากสิ่งชั่วร้าย จากเคราะห์กรรม จากเรื่องร้ายๆ จากปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ